มาแล้วครับผม รถอ้ายคำมอดพรคนเดชเดินทางมาของอันแล้วครับผมเดี๋ยวผมบอกคุณมาจอดผมก่อน ไปเลยครับมาพี่เลยครับ เดี๋ยวผมบอกคนเดียว ได้พี่ ไอ้ไอ้ครับ สวัสดีครับ ไอ้เดี๋ยวให้ไปจอดโฮมขางกำแพงเฮียนั่นกัน ครับ จอดได้ไหมรถมันเพิ่นมาหลายจอดนั่นประจำล่ะ มาแล้วครับมาแล้วครับ แอบนี่ได้ครับไอ้ เออ แอบนี่เดี๋ยวโฮมกับมาครับ โอเคครับผมจอดเลยครับ มาแล้วครับ โอ้ยต้นไม้อย่างมาเนี่ย โอ้ได้อย่างมาแน่นอนนี่ โอ้ นี่ครับ เอฟ ซี ครับอ้ายคำมอดพรคนเดชเดินทางมาหอดแล้วครับ อยู่ พอดีหน้าบ้านมัน มันมีหม่องจอดนะครับ ซื้ออย่างมาต้นไม้ต้นต้นหยัง
ต้นไม้ไปปลูกนา
อ๋อต้นคล้ายๆคือต้น ต้นหยังก็ต้นประดู่ไหม คล้ายๆคือต้นเนี่ย
ไม้
อัน
อันนั้นไม้พะยูง
พะยุงไหมพะยุงครับ ไม้พะยุง ได้ได้
บ่มีคนดื้อตั่วเนาะ
บ่เมื่อผลมามันจอดนี่รถพอตะเวนไปปุ๊บมันสิห่มหมดเลยครับ มันสิห่ม
มีสายไฟในหั้นนะ
ครับบ่เดี๋ยวเอาคือสิจอดหน้าบ้านรถคันเก๋งขนาดออกจอดหน้าบ้านเลย มันมีของบ่ เออแต่มันมีของเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ฟัง
รถคันนี้ถ้าออกถ้ารถคันนี้ออก
ไฟมันสองร้อยเมตร
รถเก๋งคันนี้ออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาถอยมาจอดนี่ให้
ร้อย
เดี๋ยวผมมาถอยก็ได้ ให้รถเก๋งคันนี้เพิ่นออก มากุญแจมาก็ได้ผมมาถอยมาให้
รถเพิ่นติ
แม่นรถเพิ่นออกว่าออกไปแล้วรถเพิ่นออกแล้ว แม่นรถเพิ่นรถแม่นคันนี้บ่
บ่เป็นหยังดอก จอดนี่ก็ได้ดอก
เอาไปเลย เนี่ยบ้านฉันนี่ ฮะเดี๋ยวเขาหมอนมาละ <laughs> ตอนแรกว่าบ่ายโมงมาเร็วก่อน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
เอาเปิดเปิดพัดลมเนี่ย ให้พนัง
สิกินข้าวก่อนจัง
เออ
ไปก็เขา
ไป
ครับแก ไปซื้อกระเป๋า
นั่งพี่ได้นั่งพี่ นั่ง
เบิ่งเนี่ย
เออ ครับ
ใส่
<laughs> ว่าบ่ายโมงบ่ายโมงโอ้ไหวอยู่เลย <laughs>
ตามเวลา
ครับ เอาฝาก เอฟ ซี นะครับ มาหอดแล้วบอก เอฟ ซี นะครับไอ้
ครับมาฮอดแล้ววันนี้
เออมาใส่เสียงมือนี้มาใส่เสียง
มาใส่เสียง
ครับ
จักสิเป็นจั่งใดบุเสียงก็ได้มันบ่ได้ใช้โดนแล้วเด้
รอ <laughs> ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรอติดตามกันครับผม
จ้า
ครับผม โอเคครับ นี่ห้องอัด อัดเขาก็พร้อมแล้วนะครับ ห้องอัด กล้อง ห้องรองอยู่ฝั่งพุ่นนะครับทางนี้เป็นห้อง บันทึกนะครับ ห้องบันทึกนะครับ จะได้ยามมันก็จะได้เปิดจอ เปิดจอ เปิดจอนี่ขึ้นแล้วก็ ห้องห้องรองอยู่ฝั่งพุ่นครับจะได้ใส่เสียง ก็จะได้ ให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อครับผมเอาสำนีก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ